แชร์ประสบการณ์ไลฟ์สดแบบทิปแต่ได้กำไรกันจริง ๆ ครับ นี่คือยอดขายใน 1 วันที่ผ่านมาครับ เกือบ 40,000 บาท ผมมาแชร์ทั้งหมด 2 เทคนิคให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ทำการไลฟ์สดทิปแบบนี้และยังไม่มียอด ตัวคิวเข้าใจดีครับคิวเป็นคนหนึ่งที่ไม่ถนัดไลฟ์แล้วก็กว่าจะ test จนติดเนี่ยผมใช้เวลานานมาก แต่วันนี้ผมมาสรุปให้ทุกคน 2 ข้อ ข้อที่ 1 ครับนั่นก็คือการเลือกสินค้าถ้าวันนี้คุณเลือกสินค้าแล้ว มันยังซ้ำกับคนอื่น คุณลองเปลี่ยนสินค้าครับ วันนี้ขายถูกไม่ได้ลองขายแพงไปเลย วันนี้ขายแพงไม่ได้ลองขายถูกไปเลย วันนี้ขายแพงไม่ได้ขายแพงแพงไปเลย และข้อที่2ครับอันนี้สำคัญมากๆ นั่นก็คือความรู้เกี่ยวกับตัวสินค้าครับ ตัวของคิวเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้า เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว การที่มาขายในไลฟ์สด หรือการที่เราขายสินค้าที่มีความรู้เนี่ยเราจะสามารถตอบลูกค้าได้ รวมไปถึงเราสามารถที่จะเขียนสคริปต์บอกถึงปัญหาที่ลูกค้าส่วนใหญ่เจอ และเราก็สามารถจะปิดการขายในไลฟ์สดได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า iPhone เนี่ยถ้าฝาหลังแตกบวกกับแบตบวมเนี่ยเท่ากับซื้อเครื่องใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่คิวเอามาขายในการไลฟ์ทิปครับสำหรับคนที่สนใจอยากไลฟ์ทิปแบบนี้แล้วได้กำไรจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องออกหน้า ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าสำหรับใครที่สนใจตัวนี้คิวเปิดคอร์สแล้วนะ สามารถพิมพ์สนใจตรงนี้ครับ แล้วทักไปที่ลิงก์หน้าผมที่ V01 วันนี้มีราคาโปรโมชั่นครับ นอกจากคุณจะได้คอร์สไปแล้ว คุณยังได้ช่องไปด้วยในราคาแค่เพียง 1,990 บาท ลงเรียนปุ๊บ เริ่มทำได้เลย